โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Minecraft Mod Pack Stone Block สาม กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับก็กลับมาแล้วนะจากสงกรานต์เนาะที่เรียกได้ว่าอ่า สนุกกันนะน่าจะเพลิดเพลินกันอยู่เนาะโอเคก็สวัสดีวันสงกรานต์นะอ่าแล้วก็สวัสดีวันปีใหม่ไทย ย้อนหลังด้วยนะ เพราะว่าอ่าผมไม่ได้ลงคลิปช่วงสงกรานต์เนาะ อ่ะผมก็แบบพักผ่อนในแบบของตัวผมเองเนาะอ่ะโอเค หลายๆคนก็อาจจะได้พักผ่อนกันแล้วนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสงกรานต์ของแต่ละคนเนี่ยจะ โอเคกันแค่ไหนเนาะโอเค ก็คิดว่าน่าจะมีความสุขกันทุกคนนะอ่ะก็ตอนนี้ก็หลังสงกรานต์แล้วนะ ก็ได้เวลากลับมาทำงานเนาะโอเคนะครับ อ่ะโดยที่เราสัญโดยที่เราสัญญากันก่อนสงกรานต์ใช่ไหมว่าเราจะเริ่มตัวของ Industrial Forging เนาะ โอเค ซึ่งอ่าผมก็ได้ทำ quest ไปเล็กน้อยแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับ Industrial Forging เนี่ยอ่ามันจะมีสิ่งที่เราต้องการอยู่เนาะ อ่าน่าจะเป็นตัวของตัวไหนวะไม่ใช่ อ่าฮะ ไอตัวนี้แหละ Industrial Forging ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้เนาะที่เราจะเอามาใช้ทำตัวของ อ่า Singularity เนาะ เดี๋ยวนะ อ่าแล้วคือเราจะต้องใช้ตัวไหนในการทำ Singularity อะ คือมันมี Singularity ของตัว Industrial Forge อยู่ด้วยเนาะ เอ เดี๋ยวนะ อ่าฮะ อ่ะ Nitro อ๋อโอเค ตัวนี้ช่างมัน Nether Star Polonium อันนี้ป่ะ นี่นะ อ่า ตัวนี้ตัวนี้เนาะ โอเค ก็คือตัวนี้นะ Add on Processing Tier Tier สองเนาะ ต้องใช้ Latex นะ Diamond Gear เนาะ ประมาณนี้นะ ใช้ไฟด้วยนะ หลักๆก็คือสิ่งที่เราจะทำก็คือตัวของ Latex นะอ่ะ ซึ่ง Latex ก็จริงๆก็ทำไม่ยากเนาะ ใช้ตัวของดีนะอ่ะ Fluid Extractor นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำไปตาม quest ของมันแล้วกันเนาะ นะ อย่างแรกที่ให้เราทำเลยก็คือตัวของ Fluid Extractor เนาะ เดี๋ยวเรา search ในช่องค้นหาแล้วกันนะอ่ะ อ่า Industrial Forger อ่ะ ตัว Fluid อ่ะตัวของ Fluid Extractor เนาะ ตัวนี้นะ ขาดตัวของ Machine Frame กับตัวของ อ่า Lightweight Pressure Plate เนาะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้เยอะนะ เพราะงั้นเราจะเอาไปใส่ใน ระบบของเราก่อนเนาะ ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อ่า เหลืออยู่เนาะ โอเค แล้วก็เราต้องการตัวของไฟฟ้าด้วยเนาะ อ่า เราทำตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เราจะเอาตัวสายไฟเนาะ อ่า เป็น universal cable เนาะ ตัวใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ flux point flux point อ่ะ flux point มาหนึ่งอันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อสายตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวาง flux point ไว้ตรงนี้ ต่อกับ network ของเราเนาะ อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะจ่ายไฟได้แล้วนะ ต่อไปครับตัวของ Fluid Extractor นะ อ่ะ มานี่สำหรับตัว Fluid Extractor เนาะสำหรับวิธีการใช้เนี่ย อ่า มันจะต้อง อ๋อ อยู่นี่ โอเค นะ ขอ pickaxe หน่อยครับ โอเค เราจะวางมันตรงนี้แล้วกันนะ อืม ไม่ดิ แบบนี้ไม่ได้ ต้องวางให้มันหันหน้าเข้าไปทางอื่นเนาะ โอเค อันนี้คือทางหน้าของ Fluid Extractor เนาะ อ่ะ ซึ่งวิธีการที่เราจะใช้ตัวของ Fluid Extractor นะ เราจะต้องอมีไม้เนาะ ไม้อะไรก็ได้นะ อ่า ผมเอาเป็น อืม กำลังคิดอยู่ อ่าล็อก เป็นไม้ธรรมดาแล้วกันไม้โอ๊กเนาะ เพราะว่าหลักๆก็จะใช้ไม้โอ๊กกันเนี่ยแหละนะฮะ พอวางแล้วมันจะทำการแบบสกัดตัวลาเท็กซ์จากไม้เนาะ ซึ่งตรงนี้เอ่อเราเร่งเวลาได้นะ เออฮะ โอเค แต่ว่าเรื่องการเร่งเวลาเดี๋ยว อืม ตัวเร่งเวลาเราไม่ค่อยพอแล้วดิประเด็นอะเออเราตรงนี้ก็ตรงนี้ไม่มีตัวเร่งเวลาเนาะ ตัวเร่งเวลาหลักๆ น่าจะอยู่ที่เอ่อข้างในตัวนี้ป่ะ ข้างในนี้เออ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเรื่องเร่งเวลาไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ เพราะว่าเออเดี๋ยวผมค่อย craft แล้วกันตัวเร่งเวลานะ แต่ว่าเรามีตัวของ temporal power อยู่เนาะ ตัวนี้ก็ใช้เร่งเวลาได้นะ ก็คือเนี่ยมันจะจะทำให้ลาเทคได้เพิ่มขึ้นเนาะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับการสกัดลาเทค ต่อไป quest ให้เรา craft ตัวของ latex processing unit เนาะ อ่า เราต้องการ latex bucket นะ โอเค bucket มา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้ latex bucket เนาะ ลาเทคเนี่ยมันจะเก็บได้แค่ หนึ่งพัน milli bucket นะ ก็คือหนึ่ง bucket นั่นเอง โอเค เราก็เอามา craft เนาะ เป็นตัวของ latex processing unit นะ อ่ะ เราจะวางไว้ตรงนี้เนาะ อ่า จริงๆ เราวางติดกันเลยได้ปะเราวางติดกันเลยแบบนี้อ่ะ มันจะส่งไฟไหม ไม่เหรอ อืม โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เอ่อ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวของ fluid นะ มันคือท่ออะไรนะ ของ mod mechanism ใช่ไหม ท่อสำหรับการส่ง fluid ตัวนี้เนาะ logistical temp ตัวนี้อ่ะ เราก็จะวางไป configurator นิดนึง อ่าฮะ โอเค แล้วก็เราก็จะตรงนี้เป็น output เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น input แล้วก็เราต้องปรับ config ของตัวนี้ด้วยนะ อ่า latex นี่นะ มันจะอยู่ทางด้านไหนเอ่ย ถ้าหันไปทางนี้มันจะอยู่ left เนาะ ใช่ไหม อ่ะ left direction เนาะ เป็น push โอเค แล้วก็ตัวของ fluid อ่ะ latex ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น right เป็น pull ไม่ดิ ต้องเป็น push push แปลว่าผลัก pull แปลว่าดึง ต้องเป็น pull ดิ อ่าฮะ ใช่ไหม เอ๊ะแต่มันไม่ส่งแฮะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะเราเซตค่าอะไรผิดหรือเปล่า อืมอืมเดี๋ยวนะเฮ้ยผมว่าผมก็เซตถูกนะ เดี๋ยวนะ pull แล้วนี้ก็เป็น push หรือว่าเราใช้ตัวนี้ส่ง latex ไม่ได้อะอ่า ปัญหาอีก โอเค ขอสักครู่นะ ทุบไม้ทิ้งก่อน ทุบอันนี้ทิ้ง อ่ะ เราวางแบบนี้ก็ได้ ไม่ใช่ โอเค วางแบบนี้ แล้วก็ไม้มา อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็ เราก็จะส่งลาเทคไปทางด้านซ้ายใช่ไหม ซ้ายเป็น push แล้วก็อันนี้ทางด้านขวาก็จะเป็น pull นี่นะลาเทคเข้ามาแล้วเนาะ โอเค ตัว latex processing unit เนี่ยจะต้องใช้น้ำด้วยนะ เพราะงั้นเอ่อเราจะใช้ตัวของ เดี๋ยวนะ น้ำหรอ น้ำใช่ไหม เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นขอดูตัวนี้ก่อนว่าเราทำน้ำ Infinity ในตัวนี้ยังไง ใช้แท้งแหละ แท้งของ Mekanism เนาะ โอเค อ่ะ เป็นตัว Fluid Tank เนาะ กับตัวของ mod อ่า Project E ใช่ไหม นี่นะ เป็นกำไลน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็เราก็จะเอากำไลน้ำใส่เข้าไป เป็น Input แล้วก็ทำเป็น Empty นะ อืม ผมว่าตั้งไว้ด้านบนเลยดีกว่า ตั้งไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วก็เราให้ Input Water จากด้านบนเป็นพูเนาะ อ่ะ น้ำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาตัวการผลิตลาเทคนิดนึงนะ อ่ะ ดูดิว่ามันจะโอเคไหม อ่ะ อันนี้เราได้ อ่า Tiny Dry Rubber มาแล้วเนาะ โอเค เราก็ผลิต Tiny Dry Rubber เนาะ ต่อไปนะครับ อ่ะ คราวนี้ก็ปลด quest หมดแล้วเนาะ อืม มีของเยอะแยะเลยนะ อ่ะ แต่ว่าหลักๆเราได้ตัวของ อ่า Tiny Dry Rubber แล้วเนาะ การจะเอา Tiny Dry Rubber ไป อ่า เขาเรียกไป process ต่อเราต้องเอาไป craft เนาะ ซึ่ง อ่า craft อ่ะ ใช้ เก้า อันเนาะ แบบนี้นะ อ่ะ เราก็จะเอามา craft แบบนี้นะ เราก็จะได้ Dry Rubber เนาะ พอได้ Dry Rubber แล้วเราก็จะเอาไปเผานะ พอเผาแล้วมันจะได้เป็นพลาสติกเนาะ นี่นะ เอามาเผาแล้วก็จะได้เป็นพลาสติก อ้าว อ๋อ คือต้องใช้เตาเผาธรรมดาใช่ไหม อันนี้ผมใช้ Augment ในนี่อยู่ อ่ะ โอเค เรียบร้อย นะครับ อ่ะ เราได้พลาสติกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนะครับ อ่ะ เราจะต้องทำตัวของอัปเกรดใช่ไหม ก็คือตัวของ processing tier สองเนาะ ซึ่งต้องใช้ตัวของ latex เป็น latex แบบดิบเนาะ อ่ะ อ่า ก็จะเอามาเข้าตัวของ dissolution chamber นะ อ่ะ เราก็จะ craft ตัวของ dissolution chamber อ่ะ เราต้องการ diamond gear เนาะ diamond gear แล้วก็ต้องการตัวของพลาสติกอีกหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปเผาพลาสติกกันก่อนดีกว่า อ่าฮะ เอามาเผา โอ้ พลาสติก นี่นะ อ่ะ พลาสติก แล้วก็เราได้พลาสติกเสร็จแล้วก็ อ่า craft ตัวของนี่นะ Dissolution Chamber เนาะมา นี่นะ เราก็จะวางไว้ข้างๆตรงนี้นะ โดยที่เราจะ input ตัวของอ่า latex นะ มาจากตรงนี้เป็นผู้เนาะ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ดิ อ่าผมว่าเราต้องทำสถานที่ทำลาเทคแบบจริงจังอีกที่หนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวครับตัวของ Fluid Extractor มาก่อน อ่ะ เราทำตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะตรงนี้ไม่ใช่ โอเค ตรงแบบวางไว้แบบนี้ เอาไม้วางไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้คืออันนี้ เราจะให้ input latex จากด้านขวาเป็น pull เนาะ อันนี้ด้านซ้ายเป็น push อ่ะ latex ก็จะเข้ามาในนี้แล้วเนาะ โอเค ส่วนไอเทมอื่นๆ อ่า ก็ค่อยว่ากันนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ผลิตลาเทคได้เรื่อยๆเนาะ อ่า ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องการจาก mod นี้หลักๆเลยก็คือตัวของ อ่า อยู่ในนี้นะ นี่นะฮะ Stasis Chamber เนาะ ซึ่งจะต้องใช้ Advanced Machine Frame นะ อ่ะสำหรับตัวของ Advanced Machine Frame ต้องใช้ตัวของ Dissolution Chamber นะ อ่ะ ต้องใช้ตัวของ Pink Slime เนาะ โอเค ซึ่ง Pink Slime เนี่ย เดี๋ยวนะเราครับ ต้องมีพลาสติกก่อน อ่า ระหว่างรอตัวของพลาสติกก็เดี๋ยวนะ เราจะทำตัวของ Pink Slime ก่อนเนาะ ซึ่งตัวของ Pink Slime ก็ไม่ได้ยากมากนะ อ่า ตัว อ่ะ ใช้ตัวนี้เนาะ Mob Slaughter Factory นะ ใช้พลาสติกด้วยเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวนะ Mob Slaughter Factory ตัวนี้เนาะ ใช้ขวานสองอันใช่ไหมขวานสองอัน แล้วก็ดาบอีกอันหนึ่งโอเค Mob Slaughter Factory ใช้โกเกียครับ แล้วก็พลาสติกสองอันนะอ่ะเราต้องการพลาสติก อู้ มันไม่พอนะพลาสติกปึ๊บโอเค เผา อ่าฮะ เดี๋ยวเราเร่งเวลานิดนึงแล้วกัน อ่ะ เร่งเวลาให้เขาหน่อย อือฮึ อ่ะ โอเค นี้มา แล้วก็พลาสติก โอเค พลาสติกเนาะอ่ะฮะ ต่อไปก็ Mob Slaughter Factory นะ อ่ะ เรียบร้อยเนาะ อ่า Quest ตัวนี้มา นะ Crafter โอเค ช่างมันเนาะ อ่าสำหรับตัวของ Mob Slaughter Factory นะครับ วิธีการใช้ก็คือ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อน แบบนี้เนาะ คราวนี้มันจะมีเอ่อ area อยู่เนาะ worker working area ก็คืออยู่ตรงนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะต้องเอาเอ่ออะไรก็ได้นะ อืม เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นม็อบอะไรก็ได้อะมาวางไว้ตรงนี้อะอ่า สมมุติว่าผมใช้เป็นไก่แล้วกันนะ อ่ะ เป็น bone meal chicken แล้วกัน อ่ะ ผมอยาก breed ไก่เพิ่ม ใช้ seed มา โอเค เดี๋ยวผมขอ breed ไก่เพิ่มแป๊บหนึ่งอ่ะ โอเค เราต้องการไก่แบบเยอะมากนะ เอามาก่อนแล้วกัน สิบหก ตัวเนาะ อ่ะ เราก็วางไก่ไว้ตรงนี้เนาะ มันก็จะหายไปนะ อ่ะ นี่นะ แล้วมันก็จะกลายเป็น Liquid Meat กับ Pink Slime เนาะ เราก็วางไปเลย เดี๋ยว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 นะแป๊บนึงไก่ ไก่หลุด Chicken อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยว แล้วคาถาไก่เราหายไปไหน เดี๋ยวนะแป๊บ อ่า Chicken คาถาไก่ อ่ะ Chicken Cutter Chicken Catcher เออ มา ไก่มา จะไปไหน อ่ะ โอเค เราก็วางไก่ไปเนาะ เอ้ย ไม่ทำงานอ่ะ หรือมันเต็มแล้ว ไม่น่านะ หายไป เออ นั่นแหละ โอเค หายไป อืม ผมว่าอาจจะต้องทำคอกว่ะ อาจจะต้องทำคอก แต่ว่าคือ อ่า ไม่น่าจะจริงจังอะไรขนาดนั้นมั้ง เนี่ย วางไปนะ ไก่ก็ค่อยๆหายไปเนาะ อือฮึอ่ะ แล้วเราก็จะได้ pink slime นะ ก็ง่ายๆก็คือก็ breed ไก่จำนวนมากเนาะ แล้วก็เอามาวางไว้นะ อ่ะ คราวนี้เราได้ตัวของ pink slime แล้วใช่ไหม เราจะครับตัวของ Stasis Chamber เนาะ Industrial Forger นะ อ่า Stasis Stasis Chamber เนาะ โอเค อ่ะ เราต้อง craft ตัวนี้เนาะ อ๋อฮะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวนะ เราต้อง craft ตัวตัวนี้ก่อน Simple Machine Frame ต้องใช้ Latex เนาะ Nether Brick พลาสติก แล้วก็ Iron Ingot เนาะ ต้องใช้อ่า Pretty Machine Frame นะ ตัวนี้เนาะ โอเค ใช้อะไรอีกเอ่ย เดี๋ยวนะ พลาสติกเนาะ brick iron เนาะ iron iron ingot สองอันใช่ไหม แล้วก็ Nether brick สองอัน แล้วก็ gold gear gold gear อันนี้เนาะ แล้วก็ทำในตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ iron iron ตรงตรงนี้ป่ะ gold gear brick ใช่ไหมสองอัน แล้วก็ตัวนี้ด้านบน แล้วก็พลาสติกเนาะ อ่ะ พลาสติกมา พลาสติกนะ โอ้ มันเผาเร็วมากนะ แล้วมันดูดเร็วมากด้วย โอเค พลาสติกสองอันเนาะ ใส่เข้าไป ก็รอมันสักครู่เนาะ ตรงนี้ก็เรื่อยๆนะสำหรับการทำลาเทคเนาะ อืม จริงๆ ผมว่าถ้าสมมติว่าเราทำระบบวางไม้อัตโนมัติได้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอเค เราได้ Simple Machine Frame แล้วเนาะ ต่อไปเราก็ต้องทำ Advanced Machine Frame เนาะ อ่า เราต้องใช้ตัวของ อ่า นี่นะ ไม่มีพลาสติกอีกแล้วอ๋ออ่า พลาสติกก็น่าจะต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะ เออ เร่ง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 หน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยอ่ะไม้จะพังหรือยัง อ่าฮะ โอเค ไม้พังแล้ว โอเค เราเร่งตัวนี้ด้วยนะ มันจะได้แบบผลิตพลาสติกเร็วขึ้นนะ เออ ไวๆหน่อย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราผลิตพลาสติกเพิ่ม ผมว่าเราต้องทำโรงงานอัตโนมัติแหละ เพราะว่าไม่งั้นน่าจะลำบากอยู่ โอเค อ่า ได้พลาสติกมาแล้ว เราก็ craft ตัวนี้เนาะ อ่ะ config นิดนึง ก็คือเดี๋ยวเราจะให้ตัวของ Pink Slime เนาะ output ทางด้านขวานะ แล้วก็ให้ตัวนี้ อ่ะ input เรียบร้อยเนาะ อันนี้เป็น ฟูทางด้านซ้าย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปก็ทำตัวของ Stasis Chamber ใช่ไหมอ่ะ Stasis Chamber เนาะ อ่า ใช้ตัวนี้นะ ใช้พลาสติกสองอัน Netherite Scrap อ่า Gold แล้วก็ Diamond Gear เนาะ Gold สองอันใช่ไหมอ่า Netherite Scrap ตัวนี้ อ่ะ สองอัน แล้วก็ อ่า เกียร์ใช่ไหม Diamond Gear ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็พลาสติกอีกสองอันเนาะ ใช้พลาสติกเยอะมากนะ ใช้เยอะจริงๆ เอาโอเค เอ้ย อืม พลาสติก อ่ะ อ่า ใช้อะไรนะ พลาสติกใช่ไหม ตัวนี้ไว้ข้างบน พลาสติก Netherite Scrap ใช่ไหม Gold แล้วก็นี่นะ โอเค รอมันครับสักครู่หนึ่งนะ อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา อ่ะ เราได้ Advanced Machine Frame มาแล้วเนาะ ต่อไปก็ Stasis Chamber นะ จะใช้ Gold Gear สองอัน แล้วก็ตัวนี้นะ เรียบร้อยนะ เราได้ Stasis Chamber แล้วเนาะ โอเค นะฮะ เป็นไอเทมสำคัญเนาะในการที่จะใช้ในการทำตัวของ Mother Silverfish Heart แบบ Automation นะ เพราะงั้นก็คือต้องมีไว้นะ แล้วก็ต่อไปเนาะเราจะทำตัวของตัวนี้นะ Add-on Processing เนาะ tier tier สองเนาะ ก็จะใช้ Diamond Gear นะ Crafting Furnace แล้วก็ Glass Redstone เนาะ Crafting ตัวนี้นะนะ Furnace Furnace ใช่ไหม Redstone Redstone เนาะ Diamond Gear ใช่ไหม Glass ก่อน เป็น Glass Pane เนาะใช่ไหม Glass Pane ปะอ่า ตัว processing อ่ะใช่เป็น glass pane เนาะ diamond gear เนาะ diamond gear สองอันมา โอเค diamond gear เราก็จะ craft ในตัวนี้เนาะ อ่าฮะ diamond gear สองอัน diamond gear แบบนี้แบบนี้ อ่ะ furnace ตรงนี้ใช่ไหม นี้ตรงนี้ แล้วก็เอ่อขาดตัวของ redstone อ่าฮะ redstone แบบนี้แบบนี้ อ่ะ แล้วก็รอมัน craft เนาะ ผมว่าระบบอัตโนมัติเราอาจจะต้องใช้ตัวของ อ่าอะไรนะ ไอ อ่า อี เอ็ม ซี อ่ะ อี เอ็ม ซี Link เนาะ คิดว่างั้นนะ ส่วน glass pane มัน มันใช้ อี เอ็ม ซี ไม่ได้อะเห็นไหม glass glass pane ไม่มี อี เอ็ม ซี เนาะ เพราะงั้นเราต้อง craft เองนะ แต่ว่าก็น่าจะไม่ใช่ปัญหานะ อ่ะ ไม่น่ายากมากเนาะ โอเค เราก็ได้ add-on processing tier สองมาแล้วเนาะ เราก็ใส่ให้ตัวนี้นะ มันจะได้แบบ อ่า สร้างลาเทคได้เร็วขึ้นป่ะ เออ เร็วขึ้นไหมอะเร็วขึ้นแหละ มันมันต้องเร็วขึ้นแล้วแหละจังหวะนี้ เออ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับเดี๋ยว automation เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะวิธีการทำ automation นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย